สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 3 EP ตามปกติ EP 1 2 คู่ครับ ซัดไปเลยลิเวอร์พูลฟอเรสต์ แอสตันวิลล่าลูตันทาวน์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรก เช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคป ลิเวอร์พูลฟอเรสต์ เตะกันตอน 3 ทุ่มตรงลิเวอร์พูลจะบ้านต่อลูกครึ่งควบ2ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง มีอยู่ 20 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดนี้ลงเล่นกลางสัปดาห์ในศึกยูโรป้าลีกมานะครับ ด้วยการเอาชนะตูลูสไป 5-1 ส่วนทางทีมเยือน อยู่อันดับที่ 15 ของตารางมีอยู่ 10 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดเสมอ 4 แพ้ 1 เกมเดียวที่แพ้คือการออกไปแพ้กับแมนซิตี้ 2-0 ไม่มีเกมกลางสัปดาห์ให้เล่น แน่นอนครับเรื่องของชื่อชั้นทีมลิเวอร์พูลดูดีกว่า แต่ถ้าเรื่องความสดก็เป็นฟอเรสต์ดูดีกว่า แล้วก็ เน้นที่จะไม่แพ้ นะเกมรุกเจอเกมรับแหละวันนี้ อย่างไรก็ตาม2พูลดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าเจ้าทั้ง 5 ราย เลือกที่จะเชื่อใจลิเวอร์พูลครับ เพราะว่าในช่องของราคาพูล ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือน ส่วนแฮนดิแคป ราคาลูกครึ่งควบ2เจ้าทั้ง 5 รายก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่ช่องทีมเยือนบอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด พูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเลือกอยู่กับลิเวอร์พูล ทั้งหมดทั้งมวลแสดงว่ามั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะชนะ และชนะขาดกินแฮนดิแคปได้ด้วย อยู่ต่อลิเวอร์พูลครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตส่วน10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะศึกพรีเมียร์ลีก คู่ต่อมา เช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปแอสตันวิลล่ากับลูตันทาวน์แข่งขันกันตอน 3 ทุ่มเหมือนกัน แอสตันวิลล่าเองก็เปิดบ้านต่อลูกครึ่งควบ2 แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 5 ของตารางครับมีอยู่ 19 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ล่าสุดลงเล่นกลางสัปดาห์มาเหมือนกันแต่ว่าเป็นรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก บุกเอาชนะเอซันอักมา 4-1 ส่วนทีมเยือน อยู่อันดับที่ 17 ของตารางครับมีอยู่ 5 คะแนน มีอยู่แค่ 5 คะแนนนะยังไม่ถึง 10 คะแนนนะ ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ล่าสุดบุกเสมอแบ่งแต้มจากฟอเรนต์มา 2-2 สำหรับเกมคู่นี้ ราคาต่อแพงเหมือนทีมใหญ่เจอทีมเล็กเลยแหละ และเมื่อส่องพูลโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าเจ้าทั้ง 5 รายไม่เชื่อใจช่องลูตันทาวน์ เป็นช่องที่ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดครับเจ้าเห็นพ้องต้องกัน ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านเป็นเสียงข้างมาก 4-1 ปรับราคาลดลง เชื่อใจแอสตันวิลล่า ส่วนช่องเสมอก็ 4-1 เหมือนกันแต่ว่าเป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่กลัวเหลี่ยมเสมอ เพราะนั้นตัวพูอยู่กับแอสตันวิลล่า ตัวแฮนดิแคปลูกครึ่งควบ2ก็เป็นลักษณะเสียงข้างมาก 4-1 เรื่องปรับลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับเพิ่มขึ้นในช่องบอล รองทีมเยือน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยังเชื่อใจแอสตันวิลล่าว่าจะชนะและก็ชนะขาดได้ด้วย อยู่ต่อแอสตันวิลล่า เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 1 ศึกพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ เพราะนั้น EP 1 2 คู่สรุป อยู่ต่อลิเวอร์พูลอยู่ต่อแอสตันวิลล่า ใครยังไม่ได้ฟัง EP 2 ยังไม่ได้ฟัง EP 3 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบคุณครับ